อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับขณะนี้เราก็จากการเดินทางนะครับออกจากที่พักของเรามาสู่ที่ค่ายซอลาฮุดดีนนะครับซึ่งอยู่บริเวณชายแดนซีเรียนะครับใกล้เคียงกับฝั่งของตุรกีนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับซึ่งเราได้เดินทางมาเพื่อที่จะมอบนะครับถุงยังชีพให้กับพี่น้องของเราที่อยู่ณค่ายแห่งนี้จากที่ได้เคยนำเสนอกับพี่น้องไปครับว่าค่ายแห่งนี้เนี่ยนะครับพี่น้องส่วนมากนะครับพักอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่เป็นเพียงแค่แผ่นพลาสติกนะครับแผ่นผ้าใบธรรมดาเท่านั้นเองนะครับบางบ้านยังมีเตานะครับสำหรับใส่ฟืนเพื่อเผาไหม้ให้ความร้อนนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ยังไม่มีนะครับที่อยู่ตรงหน้าพวกเราตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือพี่น้องของเรานะครับซึ่งเคยอยู่ในเมืองต่างๆเคยมีบ้านพักนะครับเคยมีอาชีพเคยอยู่โรงเรียนนะครับหลายคนมีรถนะครับมีบ้านมีอาชีพมีการงานที่ดีมีความมั่นคงมีความสุขสบายแต่ณเวลานี้เขายังต้องอยู่ที่นี่เนื่องจากว่าบ้านเมืองของเขาบ้านของเขาไม่สามารถที่จะกลับไปพักได้นะครับครับสำหรับจำนวนครอบครัวนะครับของพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับมีจำนวนทั้งหมด550ครอบครัวนะครับซึ่งเราก็ทำการแจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องที่นี่เลยนะครับส่วนของมัสยิดและก็ส่วนของโรงเรียนเดี๋ยวเราจะไปติดตามดูกันครับว่ามีเรื่องเร่งด่วนนะครับที่เราจะต้องร่วมช่วยเหลือกันอย่างไรได้บ้างนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มนะครับทำการแจกถุงยังชีพโดยที่มีเจ้าหน้าที่นะครับ ของผู้ดูแลค่ายนะครับจะทำหน้าที่ในการเรียกรายชื่อนะครับให้ออกมารับเป็นรายครอบครัวนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องร่วมนะครับในการที่จะ ได้นะครับส่งมอบไปพร้อมๆกันกับเราเลยละกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการแจกของนะครับตามรายชื่อของครอบครัวนะครับที่มีรายชื่ออยู่ที่นี่ ครับก็อัลฮัมดุลิลละครับก็เป็นการเสร็จสิ้นช่วงแรกนะครับของการแจกให้กับพี่น้องนะครับที่ ตั้งค่ายพักนะครับอยู่บริเวณทางพื้นด้านล่างนี้นะครับเพราะว่าพี่น้องส่วนมากนะครับตอนนี้เนี่ย เรียนุชนะครับซึ่งเป็นองค์กรทางด้านมนุษยธรรมและการแพทย์นะครับได้ย้ายที่พักนะครับเต็นท์ของพี่น้องจำนวนมากนะครับขึ้นไปทางด้านบนนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเผชิญกับสภาพของดินที่เฉอะแฉะมากนะครับอัลฮัมดุลิลละครับนี่คือโครงการของสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับเป็นโครงการ ช่วยภัยหนาวในซีเรียนะครับหรือ Winter Aid นะครับ for Syria นะครับอัลฮัมดุลิลละครับเดี๋ยวเราจะไปแจกจ่ายนะครับถุงยังชีพให้กับพี่น้องของเรากันต่อนะครับด้วยกับสภาพอากาศที่เริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็อัลฮัมดุลิลละครับเป็นความช่วยเหลือของอัลเลาะห์จริงๆครับที่ให้เราได้มาแจกถึงที่นี่กันครับ